มาทุกคนคือวันนี้เราตั้งใจจะไม่ใส่ไม่มีเลยคือเราตั้งใจจะมาทำลุคแอ่นระเนงลุคนี้นะทุกคนซึ่ง first step step แรกคือการทำวิกให้มันแบบเป็นลายแบบเสือ ตอนแรกอะเราคิดว่าแบบเออใส่วิกสีทองเฉยๆอาจจะได้แต่ว่า ถ้ามี detail อาจจะแบบเวอร์กว่านี้เข้าใจปะเออ มาเริ่มทำกันค่ะ เริ่มทำวิก first step คือขาตั้งวิกแรงมาก ไม่เคย คือยังไงอะมันถอยยังไงอ๋อ นี่ไง มันจะแบบมีบอกอยู่ เออ ใช่ปะหรือว่าทำผิด no นี่ไง เออ ตั้งได้แล้ว หนึ่งแมทเป็นกล้องเลนส์วายคือนี่ได้แล้ว หนึ่ง แล้วยังไงต่อ ทั้งหมดคือเป็นแบบ Chinese language อุ้ยมันมีรูอยู่ อ่า อุ้ยอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่คิดหรือเปล่า Yes ต้องลองทำก่อนทุกคนเราถึงจะแบบประสบความแล้วนี่คืออะไรอ่ะ นี่ใช่ไหม แปลกๆปะ น่าจะ Let's go to the beach
Disrespect Nicki Minaj? What?
คืออยากจะบอกว่าวิกนี้ใช้มานานมาก แต่แบบปีที่แล้วอะทุกคน ซึ่งแบบ เออ มันแบบดูเสียงค่ะ หน่อยวะนี่ประมาณนี้ทุกคน ปึ๊บปึ๊บเลิศเนาะมาเริ่มทำกันค่ะ
รอเธออยู่นะคะดูเธอแอนระนางจับที่หัวใจฉัน
ตอนนี้เริ่มแล้วนะทุกคน คือในกล้องมันอาจจะดูแบบน้ำตาลหน่อย นี่จะใส่ชุดประมาณนี้ทุกคน เป็นแบบ เป็นแบบชุดเดรส feel ลายประมาณนี้ มันก็แอบแบบได้เข้ากับธีมแบบลายเสือ ไปเริ่มแต่งหน้ากันค่ะ อันนี้เราแต่งไปข้างหนึ่งนะทุกคน คือ เลิศ รอดูคลิปใน TikTok นะทุกคน เสร็จแล้วทุกคนคือมาขั้นตอนที่แบบโคตรสำคัญที่สุด การใส่วิกนะทุกคน กรี๊ดซึ่งแบบวิกที่เรานั่งทำแบบนานตั้งนานทุกคนนะมาค่ะ Oh my god ตื่นเต้นอ่ะ What แอบตึ้งตะลึงตึงโผนะคะปึ้ง complete look นะทุกคนคือภูมิใจมาก คือรู้สึก คือไม่เคยทำแบบลุคแบบแกะตามแล้วเร็วขนาดนี้มาก่อนนะแอนแรน ภูมิใจมาก ดีใจแอบภูมิใจว่า เออ ตัวเองก็ทำได้นี่หว่า อะไรอย่างงี้ไปแล้วคลิปนี้ทุกคนซึ่งแบบเป็น behind the scene ว่าแบบไม่ได้โชว์แบบแต่งหน้าอะไรก็ไปดูได้ใน TikTok แล้วนะทุกคน ก็อันนี้อาจจะเป็นแบบ behind the scene ว่าแบบ เออ ก็จะเป็นวิกแบบนี้ บ๊ายบายทุกคน มาอีกรอบยังไม่จบคลิป คือ โคตรจะสะใจกับลุคนี้อ่ะ Now at one a m เอาวิกออกแล้วนะทุกคน แล้วแบบ yeah.